สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Motor News on TV นะครับรายการ Motor News on TV เทปนี้ผมนะครับเทียนสิริจันทรัตน์และ
กฤษบุญมากครับผม
ก็ได้พาท่านนะครับมาเที่ยวชมงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 43 นะครับซึ่งจัดขึ้นที่อาคารชาเลนเจอร์ 1-3 Impact เมืองทองธานีนะครับ งานนะครับ Bangkok International Motor Show ครั้งนี้นะครับมีรถยนต์และรถจักรยานยนต์มาจัดแสดงมากถึง 37 แบรนด์เลยนะครับคุณกิตครับ
ครับครับ คือที่ผมมาในวันนี้กับคุณจุนพยายามจะเน้น disruptive green vehicle คือพยายามเน้นรถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้าในงานนี้ที่น่าสนใจคือมาทั้งหมดเนี่ย 20 โมเดลด้วยกันนะฮะในค่ายต่างๆนะฮะ มีตั้งแต่ราคาประมาณ 600,000 กว่าล้านกลมๆ ไปถึง 2-3 ล้านสุดแท้แต่ที่ท่านจะเลือกนะฮะ มูลค่างานก็ปีนี้ตั้งไว้ที่ 30,000 ล้านบาทที่จะก่อให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ ให้แก่ประเทศไทยเรา จากเดิม 50,000 ล้านนะฮะ แต่ว่าในช่วงนี้ รถไฟฟ้าเนี่ยได้ เข้ามาแสวงหาที่ทางเทคโนโลยีสาย Green Tech Green Technology เยอะมากนะฮะ แล้วก็ราคาก็เปิดมาต่ำนะครับ แล้วก็ทำให้มูลค่างานเหลือ 30,000 ล้านบาท ก็ถือว่าถ้าสอบผ่านก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่ค่อนข้างจะโอเคสำหรับงานมอเตอร์โชว์ ครั้งนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมนะครับก็จะให้คุณกฤษนะครับ พาท่านเที่ยวชมนะครับภายในงานนะครับในจุดต่างๆนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้ชมนะครับตามคุณกฤษไปเลยครับ
ครับ ครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะ2.5 ล้านกับ Volvo XC40 นะเป็นรถ EV เขาใช้ชื่อว่า Volvo Recharge เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นมูลค่า2.5 ล้านที่คุ้มค่าในความเป็นแบรนด์ของ Volvo นะ ระยะการวิ่งของรถคันนี้คือต่อการชาร์จหนึ่งครั้งก็คือ 450 กิโลเมตร ถือว่าใช้ได้ในการเดินทางนั้นไปกลับ ภายในทริปเดียวนะฮะ ไม่ได้หมายความว่านานประมาณ 500-700 กิโลเมตรแบบอื่นๆ ในราคา2.5 ล้านนะว่า Volvo มีความกล้าที่เผยโฉมตัวนี้นะฮะ XC40 Recharge เนี่ย แต่ที่ผม น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ Volvo เข้ามาสู้ในศึก Disruptive EV ในบ้านเราในครั้งนี้ระวังราคาเนี่ย ถือว่าก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรสำหรับ สาวก Volvo ที่กำลังตัดสินใจที่จะ Disruptive คือผมบอกแล้วว่ารถไฟฟ้าไม่ว่าจะเปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนพรุ่งนี้เปลี่ยนมะรืนนี้ยังไงท่านก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่านี่เป็นเทคโนโลยีที่รองรับมากที่สุด แล้วในยุคนี้ด้วยราคาอย่างนี้นะฮะ